สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประจานโอพีแชทนะครับ โอพีแชทนี้มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้แต่มันเกี่ยวกับพี่แป้งนะครับ อยู่บ้านไม่ทำนะครับ ก็ดังหน่อย เพราะน้องไม่หลับด้วย รอแป๊บหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ช้ามาก น้องมาอีกแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์มันจะพังจริงๆวะเนี่ย เฮ้ย พังแล้ววะ ตอนผมคุยนะครับ ผมจะปลอมเป็นผู้หญิงนะครับ ผมว่าต้องเป็นพี่แป้งตัวปลอมแน่เลยนะครับ เพราะพี่แป้งไม่เล่นไลน์นะครับ นี่ FC พี่แป้งที่มี40คนนี้นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ มาเฮากลัวจัง เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่แป้งสีบิงนะครับ นี่อันที่
เบอร์เกอร์ได้ไหม
ได้ มาแกะให้
อร่อยแน่เลย
แล้วทำไมไม่ให้แม่แกะให้เนี่ยอ้าว
นั่น
น้องมากวนนะครับ นี่ผมพิมพ์ไปว่าสวัสดีค่ะพี่แป้งสีบิง ขอไลน์หน่อยค่ะ นี่นะครับที่ผมพิมพ์ไป พี่แป้งบอกว่าไม่ได้จ้า แล้วก็นี่ผมเข้าไปหลายครั้งแล้วครับ นี่ร้านพี่แป้งนะครับ ตัวปลอมแน่ๆเลย ร้านพี่แป้งชอบบล็อกคนนะครับ นี่ตอนแรกผมพิมพ์ไปว่า สวัสดี ผมพิมพ์ว่ากูเกลียดพี่แป้งซีบิงใช่ไหมครับ แต่ที่จริงผมไม่ได้เกลียดนะครับ นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ FC พี่แป้งอยากอย่างจริงจังนะครับ ก็ตัวผม นี่ดู จะดูข้างบนนะครับ นี่ ผมว่าตัวปลอมแน่ๆเลย ดูสิครับ ดูนะครับ นี่น่าจะตัวปลอมนะครับ ตัวปลอมแน่เลย เพราะพี่แป้งจะไม่ให้บล็อกคนอื่น ดูเขาบล็อกสิครับ ดูสิครับ น่าจะตัวปลอมนะครับ ตัวหรือว่าตัวจริง ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวปลอม ขอดู ตัวปลอมแน่เลยครับ กลุ่มผมก็มีนะครับ สำหรับเก็บ FC พี่แป้ง พี่ปางไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไป นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อนนะครับ โทรศัพท์มันกระตุก มันชอบกระตุกเพราะไม่ใช้โทรศัพท์ iPhone อะไรนะครับ ผมใช้หัวเว่ย มันก็กระตุก
ลูกอมสีเขียวอยู่ไหน
สีเหลืองป่ะ